สวัสดีครับ การพึ่งตนเองหมายถึงความสามารถในการดำเนินชีวิตได้ด้วยตัวเอง โดยที่ไม่เป็นภาระแก่บุคคลอื่นให้มาช่วยเหลือ ในการพึ่งพาตนเองต้องอาศัยการฝึกตนให้สภาพร่างกายและจิตใจแข็งแกร่ง เพื่อที่จะสามารถเผชิญกับปัญหาและอุปสรรคต่างๆได้ สำหรับเรื่องการพึ่งตนเองนั้น ท่านพระพรหมคุณาภรณ์ให้คติธรรมไว้ดังนี้ครับ
แล้วพึ่งตน ก็ต้องถามว่าคุณจะพึ่งตนได้ยังไงคุณมีตนที่พึ่งได้หรือยัง ก็คุณ จะพึ่งตนพึ่งตนแล้วคุณตกน้ำยังว่ายน้ำไม่เป็นพึ่งตนพึ่งได้ไหม ก็ว่ายน้ำยังไม่เป็นใช่ไหมบอกพึ่งตนพึ่งตน ตกน้ำตุ้ม พึ่งตน ก็ ต้องทำตนให้เป็นที่พึ่งได้ จะพึ่งตน ท่านก็สอนบอกว่าให้มีตนที่พึ่งได้ มีตนที่พึ่งได้ทำไงก็ต้องฝึกตนพัฒนาตน นั้นเพื่อให้เราพึ่งตนได้เราต้องรีบนะ เออเรายังว่ายน้ำไม่เป็นนะ เออเวลาเอาเข้าจริงแล้วแน่นอนเลยความจริงมันว่า ตนแหละเป็นที่พึ่งของตนนะ ท่านไม่ได้บอกให้พึ่งตนนะท่านบอกว่า ตนเป็นที่พึ่งของตน ใช่ไหมตน ความหมายเหมือนกันไหมไอ้นี่มันความจริงนะตนเป็นที่พึ่งของตน นะ หมายความว่าที่แท้ที่พึ่งที่แท้น่ะคือตนนั่นแหละ
โกหินาโถปโรสิยา บุคคลอื่นใครเล่าจะเป็นที่พึ่งแท้จริงได้ พบกันใหม่ทุกวันพระ ธรรมะมีสติ สวัสดีครับ